ตะกี้ผมเผลอกดเข้ากันเข้าสู่ของภาษาไทยอีกครั้งครับ ไปอยู่ห้อง
อ๋อ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .5 ป .6/2 เนาะนักเรียนป .6/2 เข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเนาะคุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอวกาศนะคะ เป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ที่มีความสนุกนะคะ นักเรียนหลายคนชอบนะคะ แล้วก็นักเรียนหลายๆคนเนี่ยใฝ่ฝันอยากเป็นนักบินอวกาศ อยากทำงานเกี่ยวกับองค์การดาราศาสตร์ใช่ไหมคะนักเรียนเนาะหลายๆคนเมื่อดูภาพยนตร์เกี่ยวกับนะคะเทคโนโลยีอวกาศแล้วเนี่ยนะคะก็มีความใฝ่ฝันอยากจะทำงานในองค์กรการในองค์กรนาซาองค์การนาซาใช่ไหมคะนักเรียนเนาะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องหาความรู้นะคะ พัฒนาความรู้ตัวเองเนี่ยให้เยอะๆนะคะนักเรียนอ่ะโอเคนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ มาให้นักเรียนดูด้วยนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันนะคะ ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอ่ะไปเลย เสียงอาจจะไม่ได้ยินนะคะ นักเรียนดูแค่ภาพก็ได้นะคะ แต่เสียงดนตรีประกอบมันสนุกดีนะนักเรียน <laughs> นักเรียนไม่ได้ยินใช่ไหมครูได้ยินคนเดียวนะคะนักเรียน
ไม่ได้
ไม่ได้ยินเนาะแต่ก็อยากให้ได้ยินนะคะนักเรียนแต่มันตั้งค่าตรงไหนไม่รู้
คุณครูวุฒิอาจจะรู้ก็ได้นะครับ
เดี๋ยวครูจะถามครูวุฒิทีหลังเนาะอ่ะในระหว่างนี้ดูภาพ นะคะ อันนี้คืออะไรลูก นี่คืออะไรเอ่ย นี่คืออะไรคะ
จรวดอวกาศครับ
เป็น นะคะ เป็นจรวดนะคะ นักเรียนเนาะ ที่กำลังทะยานขึ้นสู่อวกาศนะคะ นักเรียนนะคะ เห็นไหมว่าต้องใช้แรงดันนะคะ มหาศาลเพื่อที่จะนะคะ ส่งจรวดเนี่ยนะคะ ออกจาก นอกโลกได้นะคะเพื่อที่จะชนะแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะนักเรียนเนาะนี่คือจรวดนะคะการปล่อยจรวดนะคะที่ประเทศสหรัฐอเมริกานักเรียนก็จะเห็นว่า นะคะเป็นที่สนใจนะคะนักเรียนเนาะจากนะคะประชาชนนะคะที่มาดูใช่ไหมคะนักเรียนมาชมเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะเนาะถ้าเกิดขึ้นที่ประเทศไทยเนี่ยเราก็อยากไปดูเหมือนกันนะคะนักเรียนเห็นไหมเดี๋ยวนักเรียนสังเกตนะนักเรียนสังเกตนะเดี๋ยวครูจะอธิบายไปด้วยนะคะนักเรียนเนาะ
ใช่
เห็นไหมควันเยอะเลยนะคะ มันก็มีเสียงบรรยายนะคะอันนี้เห็นไหมคะเป็นคลิปจากองค์การนาซานะคะนักเรียน เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะคะนักเรียนติดตามดูนะ จรวดนะคะนักเรียนเดี๋ยวครูจะบอกว่าจรวดทำหน้าที่อะไรนะคะเดี๋ยวในระหว่างนี้ให้ดูคลิปวิดีโอก่อนนะคะ เห็นไหมคะ อะไรหลุดออก อะไรหลุดออก อันนี้คือส่วนที่เป็นตัวเชื้อเพลิงนะคะนักเรียนก็ได้สลัดนะคะเราจะเรียกว่าจรวดเนี่ยนะคะเขาจะสลัดนะคะในส่วนของเชื้อเพลิงที่หมดไปละนะคะนักเรียนซึ่งส่วนของเชื้อเพลิงเนี่ยเนาะนักเรียนมันก็จะกลายเป็นขยะอวกาศไปที่ครูเคยสอนไปในชั่วโมงที่แล้วนะคะมันก็จะเหลือแต่ส่วนของนะคะหัวจรวดนะคะเรียนหรือ ส่วนของอุปกรณ์หรือยานอวกาศนะคะที่เราจะใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะมันก็จะนะคะเคลื่อนขับเคลื่อนต่อไปนะคะนักเรียนอันนี้คือการส่งนะคะจรวดขึ้นไปนะคะบนนอกโลกนะคะหรือบนอวกาศนั่นเองมีคลิปวิดีโอที่2ค่ะ ใครอยากเป็นบ้าง นะคะ ให้ดูนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่บอกเนาะนักเรียนยังไม่บอกนะคะว่า อะไรนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูก่อนอันนี้เป็นภาพจริงนะคะนักเรียนเป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำในสตูดิโอนะคะนักเรียน เดี๋ยวสักครู่จะบอกนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ เวียนหัวนิดนึงเพราะว่ามันเป็นกล้องนะคะที่ติดนะคะนักเรียนกับนักบินอวกาศนะคะนักเรียน มันเป็นกล้องที่ติดกับนักบินอวกาศเนาะ นะคะ นะคะอันนี้เนาะนักเรียนนะคะจะเป็น กิจกรรมเป็นโครงการนะคะนักเรียนที่ปล่อยนักบินอวกาศจากนอกโลกเนี่ยนะคะนักเรียนนักเรียนจะเห็นเนาะเมื่อกี้ที่เขาให้สัญญาณคือปล่อยเลยนะคะนักเรียนปล่อยเลยแบบนี้นะคะนักเรียนนักบินอวกาศคนนี้เนี่ยนะคะเขาก็ถูกส่งปล่อยลงมา แบบอย่างเงี้ยค่ะนักเรียนด้วยตัวเองแบบนี้อันนี้เป็นครอบครัวของเขานะคะนักเรียนที่ติดตามดูนะคะอยู่ที่สถานีนะคะในโลกเนาะนะคะนักเรียนเนาะอันนี้เขาก็ถูกปล่อยลงมานะคะเพื่อกลับเข้ามาในโลกนะคะด้วยตนเองนะคะด้วยตนเองอันนี้เป็นภารกิจนะคะเป็นภารกิจในการทดสอบนะคะตอนนี้เนี่ยเขายังอยู่นอกโลกอยู่นะคะกำลังจะพุ่งเข้ามาในชั้นบรรยากาศนะคะนักเรียนเพื่อเข้าสู่แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะแล้วแรงโน้มถ่วงของโลกก็จะดึงดูดนักบินอวกาศเข้าสู่พื้นผิวโลกใช่ไหมคะนักเรียนเนาะเข้าสู่พื้นผิวโลกนะคะนักเรียน น่าจะมีสัญญาณที่ดีดูจากนะคะ คุณลุงคนนี้ใช่ไหมคะน่าจะเป็นหัวหน้านะคะเจ้าหน้าที่ที่ทำงานนะคะอันนี้ก็เป็นครอบครัวของเขานะคะนักเรียนเดี๋ยวให้ดูว่าจะประสบความสำเร็จไหมนะคะ จะประสบความสำเร็จไหมเนาะ มาแล้วนะคะ นะคะเขาก็สื่อสารกันนะคะนักเรียนเนาะระหว่างภาคพื้นนะคะนักเรียนกับนักบินอวกาศนะคะคนเดียวนะคะนักเรียนคนเดียวเลยนะคะนักเรียนฉายเดียวเลยนะคะ น่าจะประสบความสำเร็จเนาะนักเรียนนะคะเห็นไหมคะร่มชูชีพกลางละนะคะนักเรียน เขาก็ลงนะคะจอดที่พื้นผิวโลกนะคะได้อย่างปลอดภัยก็ถือว่าภารกิจนี้สำเร็จนะคะเห็นไหมว่านะคะมันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะมันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันเนาะนักเรียนดังนั้นเนี่ยนะคะ นะคะนักเรียนโอเคสำเร็จลุล่วงปลอดภัยนะคะกลับลงสู่พื้นโลกเก่งไหมลูกเก่งไหมคะเก่งมากเลยนะคะต้องอาศัยทั้งแบบความกล้านะคะนักเรียนเนาะต้องอาศัยทั้งความเก่งนะคะปฏิภาณไหวพริบต่างๆนะคะนักเรียนในการที่จะทำงานนะคะให้ประสบความสำเร็จนะคะนักเรียนสมาธิต้องมีนะคะเห็นไหมว่าการที่จะเป็นนักบินอวกาศได้เนี่ยนะคะนักเรียนเนาะต้องนะคะประกอบด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะคะตอนนี้นะคะเราเข้าสู่เนื้อหาของเราเลยนะคะความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศนะคะบนโลกนี้เนี่ยอย่างที่คุณครูบอกเนาะว่า ทั่วโลกเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะโดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจอย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริการัสเซียจีนญี่ปุ่นนะคะต่างๆเหล่านี้นะคะนักเรียนพยายามที่จะพัฒนานะคะเทคโนโลยีอวกาศนะคะของประเทศตัวเองนะคะนักเรียนเนาะเพื่อที่จะนะคะนักเรียนเขาเรียกว่า เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศของตัวเองนะคะนักเรียนเนาะ ดังนั้นเนี่ยนะคะนักเรียนมันจึงได้มีการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศมากมายเลยนะคะนักเรียนอ่ะเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะอันแรกค่ะเป็นกล้องโทรทัศน์นะคะนักเรียนเนาะกล้องโทรทัศน์เนี่ยเป็นกล้องส่องทางไกลนะคะนักเรียนซึ่งนักดาราศาสตร์เนี่ยนะคะนักเรียนเนาะจะใช้ในการขยายนะคะขนาดภาพของวัตถุท้องฟ้านะคะของวัตถุท้องฟ้านะคะนักเรียนให้เห็นรายละเอียดต่างๆได้ชัดเจนขึ้นนะคะได้ชัดเจนขึ้นนะคะยกตัวอย่างนะคะนักเรียนเนาะอันนี้เป็นภาพตัวอย่างของกล้องโทรทัศน์นะคะนักเรียนที่ใช้ดูดาวนะคะใช้สำรวจวัตถุท้องฟ้านะคะเนาะอย่างเช่น ดูดาวเคราะห์ที่โคจรมาใกล้โลกนะคะอันนี้คุณครูเคยใช้งานตอนนั้นเนี่ยนะคะนักเรียนตอนนั้นเนี่ยคือ มีดาวพฤหัสนะคะนักเรียนย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่ผ่านมานะคะตอนนั้นครูเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยอยู่อาจารย์ก็นัดนะคะเวลา 2 ทุ่มนะคะขึ้นไปบนตึกนะคะเพื่อที่จะใช้กล้องโทรทัศน์เนี่ยส่องดูดาวพฤหัสนะคะครูก็ได้เห็นพื้นผิวของดาวพฤหัสด้วยตาของครูเองผ่านการดูจากกล้องโทรทัศน์สวยงามมากชัดเจนมากๆเลยนะคะนักเรียนเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่อยากนะคะนักเรียนสัมผัสประสบการณ์แบบนี้นะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยมีศูนย์วิจัยดาราศาสตร์ใช่ไหมคะนักเรียนเนาะที่แม่ริมอะค่ะที่เขาเปิดใหม่นะคะนักเรียนสามารถไปดูได้นะคะไปรับความรู้ตรงนั้นได้นะคะเด็กเนี่ยน่าจะประมาณไม่เกิน50 บาทนะคะในการเข้าไปเยี่ยมชมนะคะนักเรียนเนาะถือว่าเป็นความรู้นะคะนักเรียนเป็นสิ่งที่แบบว่าน่าประทับใจที่เราไม่เคยได้เห็นเนาะโอกาสแบบนี้เนี่ยเราไม่เคยได้เห็นนะคะนักเรียนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะดาวพฤหัสโคจรเข้ามาใกล้โลกมากที่สุดนะคะนักเรียนใกล้โลกมากๆเลยก็จะเห็นพื้นผิวของเขาเนี่ยแบบชัดเจนเลยครูก็แอบกลัวนะเรียนเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ย เป็นดาวเคราะห์ยักษ์ใช่ไหมคะนักเรียนเนาะเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะในระบบสุริยะนะคะนักเรียนนะคะคุณครูก็แอบกลัวอยู่นิดๆนะคะแต่ว่าก็ถือว่านะคะเป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมมากเลยนะคะต่อไปค่ะจรวดนะคะอย่างที่นักเรียนได้เห็นเมื่อกี้เนาะเป็นการปล่อยจรวดใช่ไหมคะนักเรียนเป็นการปล่อยจรวดนะคะเมื่อกี้เนี่ยซึ่งจรวดเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ในการขับเคลื่อนพายานพาหนะนะคะนักเรียนหรือยานอวกาศหรือแม้กระทั่งมนุษย์นะคะนักเรียนเนาะมนุษย์อวกาศเนี่ยนะคะหรือนักบินเนี่ยนะคะนักเรียนขึ้นสู่อวกาศนะคะนักเรียนเนาะ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นเมื่อกี้นะว่ามันก็จะมีในการส่วนของการสลัดเชื้อเพลิงนะคะที่หมดอายุการใช้งานแล้วนะคะทิ้งไว้ในอวกาศกลายเป็นขยะอวกาศด้วยนะคะจำไว้นะคะว่าจรวดเนี่ยนะคะเป็นเครื่องยนต์ที่ขนส่งยานพาหนะยานอวกาศหรือแม้แต่มนุษย์ขึ้นสู่อวกาศนะคะนักเรียนอันนี้ก็เป็นรูปร่างนะคะของจรวดนะคะนักเรียนก็มีหลากหลายรูปร่างนะคะมีหลายเชื้อชาตินะคะนักเรียนเนาะมีหลากหลายเชื้อชาติเลยนะคะหลายประเทศนะคะที่ต้องการที่จะส่งนะคะยานอวกาศต่างๆนะคะออกนอกโลกนะคะก็จะใช้จรวดทั้งหมดเลยนะคะนักเรียนซึ่งเราจะดูในระยะใกล้ๆไม่ได้นะคะนักเรียนอันตรายนะคะเพราะว่าเชื้อเพลิงเนี่ยนะคะมีแรงดันสูงมากนะคะเนาะเราต้องอยู่ในระยะประมาณ 5-10 กิโลเมตรนะคะในการรับชมนะคะแบบนี้เนาะนักเรียนต่อไปค่ะนักเรียนค่ะดาวเทียมอันนี้สำคัญเพราะว่าเราได้ใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆนะคะดาวเทียมอย่างเช่นการถ่ายภาพนะคะนักเรียนเนาะการถ่ายภาพนะรูปร่างของโลกอย่างนี้เป็นต้นนะคะนักเรียนการใช้ในเรื่องของแผนที่นะคะนักเรียนด้าน GPS เนาะนักเรียนการติดต่อสื่อสารโทรคมนาคมนะคะการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนะคะนักเรียนแล้วก็ปฏิบัติการนะคะในทางวิทยาศาสตร์นะคะเป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่หลักๆเลยของดาวเทียมนะคะนักเรียนเนาะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้นักเรียนดูดาวเทียมนะคะที่สำคัญของโลกของเรานะคะแล้วก็ของประเทศไทยนะคะอันแรกค่ะลูกอันแรก อันนี้นะคะนักเรียนเป็นดาวเทียมที่เรียกว่าสปุตนิกนะคะนักเรียนเนาะชื่อคุ้นๆนะคะเพราะว่าคุณครูคลุกคลีกับวงการข้อสอบโอเน็ตนะคะข้อสอบกลางอะไรมาเยอะชื่อคุ้นๆค่ะนะคะดาวเทียมสปุตนิกนะคะนักเรียนเป็นดาวเทียมดวงแรกของโลกนะคะนักเรียนในข้อสอบในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยนะคะนักเรียนมันมีแค่รู้กับไม่รู้นะคะนักเรียนมันไม่สามารถวิเคราะห์ได้นะนักเรียนนะคะมันมีแค่รู้กับไม่รู้นะคะนักเรียนดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากสอบนะคะข้อสอบในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศได้เนี่ยเราต้องศึกษาค้นคว้านะคะนักเรียนเนาะเราต้องอ่านให้เยอะนะคะนักเรียนดูให้เยอะศึกษาให้เยอะเราถึงจะได้เข้าใจนะคะเราถึงจะมีความรู้ใหม่ๆเพราะว่ามันพัฒนามาเรื่อยๆนะคะนักเรียนอันนี้คือดาวเทียมดวงแรกของโลกนะคะชื่อว่าสปุตนิก1นะคะนักเรียนเนาะนักเรียนจะเห็นว่าหน้าตาของเขาคล้ายๆกับไวรัสนะคะมีหน้าตาคล้ายๆกับไวรัสนะคะนักเรียนสามารถโคจรรอบโลกได้นานถึง92วัน นะคะนักเรียน92วันประมาณปีคศนะคะคริสตศักราช 1975 ประมาณนี้นะคะนักเรียนเนาะสหรัฐอเมริกาค่ะได้ส่งนะคะสปุตนิก1เนี่ยซึ่งเป็นดาวเทียมดวงแรกของโลกเนี่ยขึ้นสู่อวกาศนะคะนักเรียนเพื่อทดสอบการรับส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆผ่านชั้นบรรยากาศนะคะนักเรียนในการโคจรรอบโลกของเขาเนี่ยนะคะโคจรได้มากถึง 92 วันนะคะเฉลี่ยก็ประมาณ 3 เดือนนะคะ3 เดือนเนาะนักเรียนในแต่ละรอบเนี่ยใช้เวลานะคะแค่ 96 วินาทีก็คือกี่นาทีเนี่ยนักเรียน1นาทีนะคะ1นาทีครึ่งเนาะนักเรียน1นาทีครึ่งนะคะถือว่าเร็วมากๆเลยนะคะหน้าตานะคะเป็นเหมือนไวรัสแบบนี้นะคะนักเรียนเป็นรูปทรงกลมนะคะนักเรียนดูที่มือนักวิทยาศาสตร์นะคะนักเรียนที่เขาจับตรงด้านบนเห็นไหมคะอันนี้เป็นภาพถ่ายจริงๆนะคะเป็นภาพถ่ายสมัยก่อนเนาะมันก็เลยมีความไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะนักเรียน เป็นลูกกลมๆนะคะนักเรียนเนาะมีเส้นผ่าศูนย์กลางแค่58เซนติเมตรนะคะมีน้ำหนักแค่84กิโลกรัมนะคะน้ำหนักไม่มากเท่าไหร่นะคะนักเรียนเนาะอันนี้ใช้ส่งไปเพื่อทดสอบนะคะการรับส่งข้อมูลข่าวสารนะคะแล้วก็ในปีเดียวกันนะคะนักเรียนเนาะก็ได้ส่งดาวเทียมสปุตนิก2นะคะนักเรียนซึ่งเป็นน้องเห็นไหมคะนักเรียนเนาะส่งขึ้นไปอีกพร้อมกับสุนัขอวกาศที่ชื่อว่าไลกาเห็นไหมคะนักเรียนเนาะไลกานะคะก็เป็นสุนัขตัวแรกนะคะเป็นสุนัขอวกาศจำไว้นะสุนัขอวกาศตัวแรกที่ชื่อว่าไลกานะคะนักเรียนเนาะก็ส่งไปพร้อมกับดาวเทียมสปุตนิก2นั่นเองนะคะนักเรียนตั้งใจฟังนะคะเดี๋ยวจะมีอยู่ในใบงานออนไลน์ด้วยนะคะต่อไปค่ะนักเรียนคะเรามาดู พัฒนาการของดาวเทียมในประเทศไทยบ้างนะคะลูกอันนี้ค่ะคือดาวเทียมไทยคม นะคะนักเรียนดาวเทียมไทยคมซึ่งเป็นดาวเทียมดวงแรกของประเทศไทยเห็นไหมว่าประเทศไทยก็มีดาวเทียมเหมือนกันนะคะนักเรียนเป็นไทยคม1นะคะนักเรียนเป็นไทยคม1เนี่ยนะคะถูกส่งขึ้นนะคะนักเรียนเนาะขึ้นไปโคจรเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะรอบโลกนะคะนักเรียนที่ประเทศแฟรงเกียนานะคะนักเรียนแฟรงเกียนาหรือแฟรงเกียนาเนี่ยนะคะเห็นไหมว่าไทยเนี่ยนะคะนักเรียนยังคงไม่สามารถที่จะนะคะทำเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศได้โดยตรงเองนะคะนักเรียนต้องอาศัยความร่วมมือจากต่างประเทศนะคะนักเรียนเนาะจากต่างประเทศนะคะไทยคม1นะคะนักเรียนเป็นดาวเทียมดวงแรกของประเทศไทยนะคะนักเรียนถูกส่งขึ้นไปเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2536 อันนี้เป็นเพื่อนกับครูเนาะนักเรียนนะคะก็มีอายุประมาณ 28 ปีแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยได้ปลดระวางเรียบร้อยนะคะนักเรียนเนาะก็ไม่สามารถทำงานได้นะคะถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ดาวเทียมของไทยนะคะนักเรียนสามารถถ่ายทอดนะคะสัญญาณโทรทัศน์วิทยุกระจายเสียงโทรศัพท์และการสื่อสารข้อมูลแต่นะคะนักเรียนเมื่อก่อนเนาะนักเรียนนะคะวิทยุนะคะนักเรียนก็มีคลื่นไม่เยอะเหมือนในปัจจุบันนะคะนักเรียน ทีวีหรือโทรทัศน์เนี่ยก็จะเป็นทีวีจอขาวดำจอสีน้ำตาลนะคะนักเรียนภาพก็ไม่ค่อยชัดเจนเหมือนในปัจจุบันนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเนาะเทคโนโลยีอวกาศของเรายังไม่ค่อยมีการพัฒนามากเท่าที่ควรนะคะต่อไปอันนี้เป็นหน้าตาของไทยคม2นะคะนักเรียนอันนี้คือไทยคม2นะคะนักเรียนดูไว้นะคะเป็นความรู้นะคะนักเรียนเนาะถูกส่งขึ้นไปเมื่อปีพ.ศ. 2537 นะคะใช้งานได้ถึง 15 ปีตอนนี้ก็ปลดระวางเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นไทยคม3นะคะไทยคม3เนี่ยนะคะนักเรียนก็เป็น ดาวเทียมนะคะที่ใช้งานในการถ่ายทอดสดนะคะนักเรียนถ่ายทอดสดเหมือนการไลฟ์สดนะคะนักเรียนในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบธรรมชาติมากเลยมันเป็นเรื่องที่ทั่วไปมากๆเลยแต่ในสมัยก่อนเนี่ยนะคะนักเรียนเนาะการที่เราจะถ่ายทอดสดนะคะนักเรียนมันเป็นสิ่งที่ Amazing มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะคะนักเรียนสำหรับในประเทศไทยนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลที่ กรุงเทพมหานครเนี้ยนะคะนักเรียน คนที่เชียงใหม่นะคะคนที่ชลบุรีคนที่ปัตตานีก็สามารถดูการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลณขณะนั้นได้นะคะนักเรียนอันนั้นน่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะนักเรียนเนาะดาวเทียมไทยคม3นะคะนักเรียนถูกส่งขึ้นไปเมื่อปีพ.ศ. 2540 นะคะแต่ตอนนี้ปลดระวางเรียบร้อยนะคะรวมทั้งหมดเนี่ยนะคะทำงานอยู่เวลาเป็นเวลา 9 ปีนะคะปลดระวางเมื่อปี 2549 นะคะเนื่องจากว่านะคะไฟฟ้าไม่เพียงพอนะคะอันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ดาวเทียมไปนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้เป็นดาวเทียม ไทยคม4นะคะเป็นดาวเทียมดวงที่4ของไทยนะคะนักเรียนอันนี้ถือว่าเป็นดาวเทียมดวงที่ ให้เขาเรียกว่าให้ความสำคัญนะคะนักเรียนแล้วก็นะคะเป็นดาวเทียมที่ถูกพัฒนาในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะคะนักเรียนอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะคะนักเรียนเมื่อหลายปีก่อนแล้วนะคะนักเรียนเนาะเมื่อหลายปีก่อนนะคะเมื่อก่อนเนี่ยนะคะอย่างครูนะนักเรียนถ้าเป็นเมื่อก่อนนะโควิดระบาดเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าครูเป็นนักเรียนน่ะครูจะไม่ได้เรียนหนังสือเลยนะนักเรียนเพราะว่าบ้านครูไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วอินเทอร์เน็ตอะราคาแพงมากเราจะต้องไปร้านอินเทอร์เน็ตซึ่งเราต้องไปซื้อชั่วโมงละ10 บาท20 บาทหรือ30 บาทนะคะตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างแพงแล้วความเร็วของอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือช้ามากๆเลยนะคะเรียนอันนี้คือขนาดไปร้านแล้วนะนักเรียนขนาดไปร้านละดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นครูสมัยก่อนเนี่ยครูจะไม่ได้เรียนออนไลน์เหมือนแบบนี้เลยนะคะนักเรียนเนาะนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยอย่างที่ครูบอกว่าเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยมันพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ดีมากๆเลยทำให้เรามีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงใช้ใช่ไหมคะนักเรียนอินเทอร์เน็ตเป็นแบบ fiber optic นะคะนักเรียนเนาะนะคะรวดเร็วมากเลยสามารถสื่อสารถึงกันได้เลยนะคะไม่ติดไม่ขัดอะไรสักอย่างนะคะแล้วก็1เดือนเนี่ยจ่ายแค่ราคา600กว่าบาทนะคะนักเรียนถือว่าเป็นราคาที่คุ้มต่อการใช้งานในการเรียนออนไลน์ในปัจจุบันด้วยนะคะนักเรียนต่อไปอันนี้เป็นไทยคม5นะคะนักเรียนไทยคม5เนาะทำหน้าที่นะคะในการถ่ายทอด สัญญาณทีวีดิจิตอลความละเอียดสูงนะคะนักเรียน อันนี้นะคะก็เป็นพัฒนาการของดาวเทียมนะคะของประเทศไทยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของดาวเทียมนะคะทั้งหมด5ดวงมาดูนิดนึงนะคะนักเรียนมาดูนิดนึงเนาะ อันนี้นะคะนักเรียนอันนี้เป็น ตารางนะคะสรุปดาวเทียมของประเทศไทยนะคะทั้งหมดนะคะนักเรียนเนาะ เรามีนะคะไทยคมอยู่ทั้งหมด8ดวงเห็นไหมคะนักเรียนดูช่องขวามือนะคะนักเรียนดูช่องขวามือนะคะถ้าสีเขียวเนี่ยถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่ายังคงปฏิบัติการอยู่คำว่าปฏิบัติการอยู่ก็คือเรายังใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะซึ่งปัจจุบันเรายังคงมีไทยคม4นะคะนักเรียนไทยคม5ไทยคม6ค่ะขออภัยไทยคม6 7และ8นะคะนักเรียนที่ยังคงใช้งานได้อยู่ในปัจจุบันนะคะที่เหลือ1 2 3และ5เนี่ยนะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ดาวเทียมไปเรียบร้อยนะคะนักเรียนอันนี้เป็นความรู้นะคะนักเรียนเนาะเผื่อว่าออกข้อสอบว่าดาวเทียมไทยคมไหนยังใช้งานได้อยู่ถ้าเรียนตอบไทยคม5นะคะนักเรียนก็ผิดนะคะถ้าเรียนตอบไทยคม4นะก็ถูกต้องเห็นไหมคะนักเรียนเนาะก็เห็นไหมคะว่าเราได้รับความร่วมมือจากต่างชาตินะคะนักเรียนเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศมหาอำนาจอย่างเช่นสหรัฐนะคะนักเรียนฝรั่งเศสนะคะนักเรียนซึ่งเขาจะมีผู้ที่พัฒนาเกี่ยวกับ ระบบจานดาวเทียมนะคะค่อนข้างเยอะนะคะนักเรียน ต่อไปอันนี้นะคะนักเรียนเป็นความสำเร็จของประเทศไทยอันหนึ่งนะคะนักเรียน เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า THEOS ค่ะลูก THEOS ช่วงนั้นนะคะโด่งดังตอนสมัยที่ครูกำลังเรียนอยู่ประมาณม.4 ม.5 นะคะนักเรียนม.4 ม.5 ในปีพ.ศ. 2551 นักเรียนเกิดหรือยังคะเกิดหรือยัง
ยังครับ
เกิดยังเลยเหรอแล้วหนูเกิดพ.ศ.
ยังค่ะ
อะไรล่ะเนี่ยหนูเกิดพ.ศ. อะไรคะ
52ครับ
52ค่ะ
52 เนาะ
ใช่ถูกต้องแล้วเราเกิด 52อ่ะ
โอเค นะคะ552นะคะนักเรียนตอนนั้นครูก็อยู่ประมาณม.5 ม.6 แล้วนะคะนักเรียนตอนที่นักเรียนเกิดนะคะทีออสนะคะโด่งดังในช่วงนั้นเพราะว่าจำไว้ให้ดีนะทีออสนะคะเป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรดวงแรกของประเทศไทยค่ะนะคะเป็นลูกรักของไทยเลยนะคะนักเรียนเพราะว่าเป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติดวงแรกนะคะนักเรียนขึ้นสู่ยานอวกาศนะคะเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2551 นะคะนักเรียนเนาะจากฐานส่งจรวดประเทศรัสเซียเห็นไหมว่าจรวดจะทำหน้าที่ในการส่งดาวเทียมทีออสขึ้นไปโคจรรอบโลกนั่นเองนะคะนักเรียนเนาะ
กันนะ
ทีออสเนี่ยจะทำงานโดยอาศัยแหล่งพลังงานจากดวงอาทิตย์จะเห็นว่าเนี่ยจะเห็นว่าอวัยวะของเขานะคะนักเรียนส่วนประกอบของเขาเนาะก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำรองที่จะใช้เมื่อโคจรอยู่บนนะอยู่นอกโลกนะคะนักเรียนเนาะอยู่นอกโลกเราก็จะใช้พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะนักเรียนในการเปลี่ยนนะคะนักเรียนพลังงานให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ
ผมมานะ ผมมานะ
ซึ่งเจ้าทีออสเนี่ยนะคะนักเรียนสามารถบันทึกภาพ
ถ้าลูกพี่ทำไงให้โลกจำสอนทำ
ครอบคลุมได้ทั่วพื้นโลกเลยนะคะนั่นแปลว่าสามารถถ่ายภาพนะคะทรัพยากรป่าไม้
โลกจำแน่นอน จำไม่ลืม คืนไม่มี ไม่มีผลครับนี่คือเซตที่ผมเกลียดที่สุด
สามารถถ่ายทอดทรัพยากรดินนะคะนักเรียน
และรำคาญที่สุด
ได้ครอบคลุมทั่วพื้นโลกเลยนะคะนักเรียนอันนี้จึงเป็นลูกรักนะคะนักเรียนเนาะของประเทศไทยนะคะจำไว้นะคะอันนี้ที่บ้านครูยังมีพวงกุญแจทีออสอยู่นะคะนักเรียนสมัยนั้นเนี่ยครูได้ส่งไปเข้าค่ายนะคะนักเรียนเกี่ยวกับทีออสนะคะตอนนั้นเนาะก็ยังมีสมุดนะคะนักเรียนยังมีพวงกุญแจทีออสอยู่นะคะนักเรียนอยู่ที่บ้านนะคะอ่ะต่อไปนะคะนักเรียนเนาะเมื่อนักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศไปแล้วนะคะนักเรียนในชั่วโมงหน้ายังมีอยู่นะคะนักเรียนเนาะตอนนี้
อ๋อ
ไม่สามารถที่จะสอนจบได้ทั้งหมดนะคะเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศเพราะว่าคุณครูอยากให้นักเรียนได้รู้จักนะคะนักเรียนเนาะ สิ่งแรกนะคะของโลกนะคะอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมดวงแรกของโลกดาวเทียมดวงแรกของไทยนะคะเพื่อเป็นประโยชน์เป็นความรู้กับตัวนักเรียนเองนะคะเรียนเราก็จะให้ความรู้ไปให้มากที่สุดนะคะนักเรียนเพราะว่าเป็นการเปิดโลกให้กับนักเรียนด้วยนะคะนักเรียนหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้เท่าไหร่นะคะนักเรียนเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนได้ความรู้ไปแล้วบ้างแล้วนะคะนักเรียนก็นำความรู้นั้นลงสู่ใบงานออนไลน์นะคะให้นักเรียนนำเอานะคะข้อความที่อยู่ในกรอบสีน้ำเงินเข้มตรงนี้นะคะนักเรียนอ่านดูก่อนนะคะอ่านดูก่อนเนาะแล้วดูคำถามนะคะนักเรียนเนาะมี1 ถึง 7ข้อนะคะมี7ข้อด้วยกันแต่คนที่อยู่ในห้องตอนนี้นะคะนักเรียนเนาะ14 คนที่อยู่ในห้องนะคะคุณครูเซฟชื่อไว้หมดนะคะนักเรียนได้คะแนนรอเพื่อนแล้ว3คะแนนนะคะดังนั้นแปลว่า ถ้าใครที่ตั้งใจฟังคุณครู
คะแนนฟรี
นะคะสอนตั้งแต่ต้นชั่วโมงมาจนถึงตอนนี้นะคะนักเรียนเนาะนักเรียนก็จะทำงานได้ถูกต้องทุกข้อเลย7ข้อนะคะถ้าทำถูก7ข้อบวกอีก3คะแนนคือคะแนนความตั้งใจในการเข้าเรียนก็เป็น10คะแนนนะคะเอาไปเลยนะคะรอเกรด4ได้เลยถ้าใครเข้าเรียนเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะโอเคเนาะคุณครูหวังว่านักเรียนจะตอบคำถามนะคะนำข้อความไปเติมลงในช่องว่างได้ถูกต้อง นะคะครบทั้ง7ข้อนะคะอย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นเขียนเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ไม่ต้องกดปุ่มสีฟ้านะคะนักเรียนสามารถ capture หน้าจอแล้วก็ส่งในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ครูทิพย์ได้เหมือนเดิมเลยนะคะตอนนี้ค่ะใครมีคำถามหรือใครมีข้อสงสัยที่จะสอบถามคุณครูบ้างไหมคะ มีไหมคะลูก
ไม่มี
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ โอเคถ้าไม่มีเดี๋ยวคุณครูจะส่งนะคะใบงานออนไลน์ให้นักเรียนเลยโอเคไหมคะ โอเคนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณนักเรียนหลายๆคนที่ตั้งใจเรียนด้วยนะคะในวันนี้เนาะคุณครูก็ต้องขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ